สวัสดีค่ะ วันนี้ส่งมอบรถค่ะ ลูกค้ามาถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณณัฐกมลนะคะ แล้วก็คุณพ่อสำหรับรถคันนี้นะคะ Highlander Cab 1.9 DDI นี่นะคะเกรด LDA สีขาวค่ะ นี่เลยหล่อๆคันนี้เนาะรีวิวไปแล้วเมื่อวานนี้คันนี้ลูกค้ามารับรถแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็มารู้จักกับลูกค้าก็แล้วกันเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสองท่านจ้าอันนี้คุณณัฐกมลนะคะ และคุณพ่อนะคะ
ครับผม
เดินทางมาจากที่ไหนคะ
ขอนแก่นค่ะ
จ้ามาไกลเลยทำไมถึงมาซื้อรถไกลจังเลย
เพราะว่าเซลล์ support ดีมากเลยครับ
เออดียังไงคะพ่อดียังไงคะ
คือคือของแถม เอ่อคนซื้อเนี่ยต้องการอะไรได้หมดทุกอย่างเลยครับ
จ้าได้ตามที่ต้องการนะพ่อเนาะไฟแนนซ์ผ่านยากไหม
ครับผมแล้วก็แนะนำดีมากเลยครับ
อ๋อแนะนำดีจ้าแล้วเรื่องไฟแนนซ์เป็นไงบ้าง
ก็ผ่านครับ ผ่านง่าย ผ่านง่ายครับ
จ้ะก็ซื้อในชื่อลูกสาวเนาะร่วมกับคุณพ่อนะคะจ้ะก็วันนี้เลิกงามยามดีเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณมากเลยที่ให้อ้อได้ดูแลนะคะก็
ครับ ครับ
จ่ายตังค์ให้ก่อนด้วยนะคะเพิ่งจะมารับรถวันนี้แล้วอยู่ไกลด้วยต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆ ที่ให้ความไว้วางใจนะคะ ก็เดินทางกลับวันนี้เลยนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นก็ขออวยพรให้เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะคะ
ครับ ครับ
ขอให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ แล้วก็รวยรวยๆเฮงๆนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ แล้วก็มีเงินมีทองใช้ตลอดทั้งปีนะคะขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองขนความสุขเข้าบ้านกันแล้วกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ